สี่ การจับกุมยาเสพติด ตามที่แม่ทัพที่ สาม ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพที่ สาม ได้มีนโยบายให้มีการบูรณาการงานด้านการข่าวเพื่อความมั่นคงของพลเรือนตำรวจทหารและทุกภาคส่วน ในการบูรณาการสกัดกั้นปราบปรามและจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดอย่างจริงจัง ตั้งแต่พื้นที่แนวชายแดนจนถึงพื้นที่ตอนในของประเทศนั้น มีการจับกุมที่สำคัญในรอบสัปดาห์จำนวนเหตุการณ์ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายหลังจากเจ้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ สอง กองกำลังผาเมือง ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีขบวนการลักลอบขนยาเสพติด เข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศไทย โดยใช้วิธีเดินเท้า ลัดเลาะตามแนวป่าเขาช่องทางธรรมชาติ ผ่านเข้ามาในพื้นที่บ้านโป่งไฮ ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย จึงได้จัดกำลังจากกองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์เจ็ด ลาดตระเวนไปในจุดที่คาดว่ากลุ่มผู้ลักลอบขนยาเสพติดจะผ่านมา จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา เจ้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มคนประมาณ ห้าถึงหก คน มีเป้แบกอยู่ที่หลัง กำลังเดินลัดเลาะมาตามสันเขา ห่างจากแนวชายแดนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เจ้าที่จึงส่งสัญญาณให้หยุดเดินเพื่อทำการตรวจค้น ปรากฏว่าเมื่อกลุ่มคนดังกล่าว เห็นว่าเป็นเจ้าที่ทหาร จึงพากันทิ้งเป้ที่แบกไว้ แล้วใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาด ยิงมาทางเจ้าที่ พร้อมกับพากันวิ่งหลบหนีไป เจ้าที่ได้ใช้อาวุธปืน ยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองนานประมาณ ห้า นาที หลังจากสิ้นสุดการปะทะพบว่าไม่มีเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด แต่กลุ่มคนดังกล่าวหลบหนีไปได้ จากการตรวจพื้นที่เกิดเหตุ ตรวจพบกระสอบดัดแปลงใส่สายสะพายเป็นเป้ จำนวน สาม ใบ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า รวมจำนวน สามแสนสองหมื่น เม็ด เจ้าที่ได้ตรวจยึดยาบ้าของกลาง นำส่งพนักงานสอบสวน ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป